คลิปนี้มาไล่แถบสีกันนะเว้ยถ้าไล่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปิ้ง ไล่ตั้งแต่น้ำหนักขาวสุดไปจนถึงเข้มสุดทำยังไงติดตามชมได้ใน อี พี นี้เลยไปกันสิ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Art Trick ของช่อง Leboy อีกแล้วนะครับ อี พี นี้ก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องของพื้นฐานสีน้ำนะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มีโทษไม่มีภัยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเอาล่ะจาก อี พี ที่แล้วไม่ทันจริงๆกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเราก็ได้ทำอันนี้กันค้างไว้อยู่ฝึกควบคุมปริมาณน้ำและเนื้อสีก็จะเห็นความต่างแล้วว่าในการผสมสีถ้าเกิดเราใช้น้ำเยอะค่าน้ำหนักมันก็จะอ่อนมันก็จะดูโปร่งแต่ถ้าเกิดเราใช้น้ำน้อยเนื้อสีเยอะค่าน้ำหนักมันก็จะเข้มเพราะว่ามันให้ความทึบทำกันได้หรือเปล่าเอ่ยวันนี้ยากขึ้นนะจ๊ะเพราะใน อี พี นี้เราจะเอาทั้งสามค่าน้ำหนักอ่อนกลางเข้มที่เราทำแยกแถบกันใน อี พี ที่แล้วมารวมอยู่ในแถบเดียวกันเลยฮันนะซึ่งความยากของมันก็ยากขึ้นหลายๆอย่างอย่างเช่นการควบคุมการลงสีการควบคุมน้ำการผสมสีแล้วก็ยังต้องค่อยๆเพิ่มเนื้อสีเนี่ยเข้าไปในการผสมด้วยโอ้ยุ่งยากจริงๆแค่ฟังแค่นี้ทำมันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับทุกคนครับท่านมาดู Art Trick เพราะยังไงการไล่ระดับสีเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานก่อนที่เราจะนำไปประยุกต์ในการลงสีรูปแบบต่างๆต่อไปไม่ว่าเราจะไปลงสีอะไรยังไงแม่งต้องมีการไล่สีแน่นอนจากเข้มไปอ่อนจากอ่อนไปเข้มเข้มเข้มอ่อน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 เข้มเข้มอ่อนเข้มเยอะแยะวันนี้เจอแค่ basic ไปก่อนจากอ่อนไปเข้มพอผมจะพยายามรวบรวม trick ทั้งหมดสำหรับการไล่ระดับสีมาบอกกันในคลิปนี้แล้วกันนะเอาเท่าที่คิดออกและถ้าเกิดว่าใครดูคลิปจบแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้มาถามไถ่กันได้แล้วก็จะทำคลิปออกมาเพิ่มให้นะครับประมาณนี้ตามไปดูที่กระดานที่เราจะลงสีกันไป ไปเลยไปละไปด้วยเอาล่ะก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่จากสีดำก่อนเพราะว่ามันเห็นค่าน้ำหนักอ่อนกลางเข้มได้ดีสุดแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะไล่ตามแบบฉบับของผมก่อนนะแบบฉบับของผมก็คือผมจะค่อยๆเอาเนื้อสีเนี่ยเข้ามาผสมในถาดถ้าเกิดอยากจะเร่งให้มันเข้มขึ้นตอนนี้ผมก็ผสมสีที่มันอ่อนที่สุดไว้แล้วก็ลงมือไล่ได้เลยแล้วอันถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาบอกทริคทีหลังเพราะว่าอันนี้มันจะมีความยากของมันอยู่อยากจะให้เห็นภาพรวมที่มันเสร็จมาก่อนว่าการไล่น้ำหนักจากอ่อนไปเข้มเนี่ยมันควรจะต้องมีรูปร่างหน้าตาออกมาประมาณไหนด้านบนเนี้ยเราสามารถใช้น้ำเปล่าใส่เข้าไปได้โดยที่ไม่ไม่ต้องใส่สีก่อนก็ได้เทียบกับค่าน้ำหนักที่มันอ่อนที่สุดหรือว่าสีขาวนั่นเองแล้วเราค่อยเริ่มไล่ค่าน้ำหนักเข้ามาพยายามจิ้มจิ้มดูก่อนเนาะว่าค่าน้ำหนักที่เราใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอ่ะอย่างอันนี้ผมไล่เข้าค่าน้ำหนักดำขึ้นนิดนึงแล้วผมจะไล่ค่าน้ำหนักเข้มมากขึ้นผมจะต้องลองจิ้มดูก่อนว่าอึ๊ชขึ้นไหมหนออ่ะนี่ขึ้นเห็นปะถ้าเกิดมันขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่าใช้ได้แต่ถ้าเกิดจิ้มลงไปแล้วมันไม่ขึ้นคุณควรจะต้องเช็คหลายๆอย่างเลยแหละเช็คสีในถาดว่าเอ๊ะน้ำมันเยอะไปไหมหรือว่าน้ำที่เราทิ้งไว้ในการลงสีตรงที่มันเจิ่งๆเนี่ยมันเยอะไปหรือเปล่าเพราะมันอาจจะทำให้ค่าน้ำหนักของสีที่เราผสมไว้เนี่ยมันลดลงก็ได้มันหลายอย่างมาก อ่ะพอไล่มาจนถึงอีกจุดหนึ่งก็เพิ่มเข้มให้มันอีก step หนึ่ง ขึ้นการที่เรากวักเนื้อสีจากในถาดมาผสมตรงนี้เลยผมคิดว่ามันค่อนข้างยากไปสำหรับมือใหม่ถ้าเกิดควบคุมปริมาณเนื้อสีในการผสมได้ยังไม่ดีมันอาจจะเข้มเกินไปก็ได้อันนี้คือกรณีที่ค่อนข้างเจอบ่อยแล้วมันจะทำให้สีที่เราลงเนี่ยมันเป็นคราบๆเป็นแถบๆมากเกินไปไม่ผิดนะถ้าเกิดว่ามันจะเป็นคราบๆสำหรับการลงสีทีแรกไม่ผิดเลยแต่ถ้ามันมากเกินไปชัดเจนมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่สวยมันทำลายความมั่นใจเราไงถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ไม่ให้มันเกิดขึ้นก็จะดีกว่าซึ่งมันก็จะเป็นทริคที่ผมจะเอามาบอกหลังจากลงตรงนี้จบก็ลองดูไปก่อนว่าลงเสร็จออกมาแล้วมันควรจะต้องมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงผมก็จะทำวนๆอย่างนี้แหละพอมาลงถึงจุดจุดหนึ่งโอเคควรต้องเปลี่ยนค่าน้ำหนักละก็กลับไปผสมสีวนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดมันวนๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวขอเร่งเวลานิดนึงไปดูตอนจบเลยว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเร่งเวลาสิวะผมก็เป็นคนตัดต่อเองผมก็ต้องเร่งเองไป โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับสีดำสิ่งที่อยากให้ทุกคนฝึกรูปร่างหน้าตาของมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะทีนี้วิธีที่ผมใช้เนี่ยเร็วก็จริงแต่ว่ามันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้เยอะสำหรับมือใหม่เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปมือใหม่อาจจะควบคุมการที่กวักเนื้อมาผสมกับสีที่ผสมไว้แล้วเนี่ยยังไม่ดีพอมันอาจจะทำให้เวลาเรามันลงปุ๊บมันเข้มไปมันมีโอกาสเละได้เยอะนะว่าง่ายๆเถอะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะครับไม่ผิดมันก็รวดเร็วดีแต่ก็อย่าท้อไปซะก่อนแล้วกันถ้าเกิดมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรถ้าเกิดว่าอยากจะให้ข้อผิดพลาดมันลดลงหน่อยซึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะก็ลองมาใช้ทริคที่ผมกำลังจะสอนอยู่เนี่ยปัญหามันก็คือว่าคุณจะรู้ได้ยังไงว่าตรงจุดไหนเนี่ยที่คุณควรจะต้องเพิ่มค่าน้ำหนักมันขึ้นมาผมจะแสดงรูปตัวอย่างที่การไล่แถบสีเกิดข้อผิดพลาดอันนี้ก็คือภาพตัวอย่างที่ผมลองให้เด็กที่เคยติวลองลงสีดูจะเห็นได้ว่าเวลาเขาเปลี่ยนช่วงสีเนี่ยมันจะกระชั้นเกินไปมันจะแบ่งแยกระหว่างน้ำหนักอ่อนกับน้ำหนักเข้มมากเกินไปมันไม่ smooth สองก็คือกว่าคุณจะไล่มาจนถึงจุดที่มันเข้มเนี่ยมันเป็นช่วงปลายๆแล้วอะเพราะว่าระหว่างทางที่คุณไล่สีมาเนี่ยคุณไม่รู้เลยว่าตรงจุดไหนที่คุณควรจะต้องเพิ่มค่าน้ำหนักได้แล้วนะมันเลยทำให้มันมาเข้มตรงแค่ช่วงปลายไงทั้งแถบสีมันเลยดูไม่ smooth trick ที่ผมจะมาทำมันจะช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้นั่นก็คือคุณควรจะต้องแบ่งเป็นช่วงๆไปเลยว่าช่วงนี้จะต้องเพิ่มค่าน้ำหนักแล้วนะเว้ยช่วงนี้จะต้องเพิ่มค่าน้ำหนักแล้วช่วงนี้จะต้องเพิ่มค่าน้ำหนักแล้วโดยการขีดเส้นมันลงไปเลยจะแบ่งเป็นกี่ช่องก็ได้คล้ายๆกับเวลาเรา drawing ค่าน้ำหนักเจ็ดช่องอย่างนั้นแหละผมก็จะแบ่งเป็นช่วงละนิ้วอาจน่าจะได้สักแปดช่วงแต่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะเพิ่มกี่ช่วงแล้วแต่เลยก็ขีดเส้นแนวนอนลงไปเป็นเส้นอ่อนๆจะดีกว่าอย่าเป็นเส้นเข้มนะครับให้ใช้เป็นเส้นร่างไป พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บทีนี้คุณจะรู้แล้วว่าอ๋อช่วงนี้ที่เราใส่น้ำเปล่าไปอย่างเดียวเนี่ยแล้วเราจะใส่สีเข้าไปเราควรจะต้องใส่ตรงแถวๆช่วงนี้นะนี่ตรงนี้ควรจะต้องเพิ่มค่าน้ำหนักได้แล้วก็ลองจิ้มจิ้มดูว่าสีที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเพิ่มค่าน้ำหนักขึ้นมาหรือเปล่าวะอุ้ยเพิ่มเว้ยก็ไล่มาช่องถัดไปทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆมันก็ลดโอกาสผิดพลาดลงไปได้ประมาณนั้นสีที่ผมจะไล่เป็นสีต่อมานั้นก็คือสีน้ำตาลสีเปียแล้วกันอยู่ในโทนกลางอยู่ทริคต่อมาที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือลดข้อผิดพลาดในการที่เราจะต้องกวักเนื้อสีมาผสมให้ทำแบบที่ผมทำเมื่อกี้ก่อนเลยผสมสีที่อ่อนที่สุดไว้หนึ่งอันแสดงว่าต้องมีอันที่สองแน่นอนซีเปียที่อ่อนที่สุดอาจจะเป็นเท่านี้ใส่น้ำเยอะๆอีกช่องหนึ่งเราจะผสมสีซีเปียที่เข้มที่สุดไว้ทำไมเพราะว่าสีที่เข้มที่สุดที่เราผสมน้ำไว้แล้วเนี่ยมันจะหยิบใช้ได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันมีน้ำช่วยผสมอยู่แล้วไงเสร็จแล้วเหมือนเดิมช่องแรกอาจจะใส่เป็นน้ำเปล่าๆดูไล่น้ำเปล่ามาปึ๊บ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 พอใกล้ถึงจุดนี้แล้วเราก็จิ้มจากตรงนี้ถูกต้องไหมครับเนี่ยขึ้นแล้วเห็นไหมขึ้นสีมาก็โอเคใช้ได้พอถึงใกล้ๆจุดที่มันควรจะต้องเปลี่ยนสีเราจะใช้สีจากที่เราผสมเข้มที่สุดไว้เนี่ยมาใส่สีที่มันอ่อนที่สุดแล้วก็เจือจางมันลงทีนี้มันก็จะได้ค่าน้ำหนักที่สองแบบไม่ต้องมานั่งผสมใหม่เราก็จิ้มไปเรื่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆพอจะเพิ่มความเข้มก็จิ้มจากเข้มมาใส่อ่อนเรื่อยๆจนไปถึงตรงช่วงสุดท้ายเราจะต้องสามารถที่จะใส่สีที่เราผสมไว้จนเข้มที่สุดเนี่ยไปได้เลยอันนั้นคือจุดที่เข้มที่สุดมันเป็นการสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเองว่าโอเคเราควรจะต้องไล่ไปจนถึงจุดจุดนี้ให้ได้นะไม่อย่างนั้นถือว่าผิดพลาดก็เพิ่มเข้มขึ้นมาอีก step หนึ่งแต่ถ้าเกิดใช้วิธีนี้มันก็อาจจะไล่ได้ไม่ smooth เท่ากับของผมเพราะว่าของผมมันไม่มีการแบ่งช่องไงมันเรียกว่าใช้ความรู้สึกเอาว่าตรงไหนควรจะต้องเปลี่ยนค่าน้ำหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงสิ่งที่เราต้องการได้รับไปจากตรงนี้ก็คือการเพิ่มค่าน้ำหนักให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกเอ้ยนี่ไม่เข้มขึ้นไม่ค่อยเข้มขึ้นนะ ยัดมันลงไปนี่ก็เข้มเกินแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีน้ำที่มันเจือจางไว้ก่อนหน้านี้แล้วบริเวณที่เราลงสีมันก็จะช่วย drop ความเข้มลงไปได้เห็นปะเนี่ยมันยุคความยุ่งยากของสีน้ำนะครับมันต้องสังเกตหลายๆอย่างแล้วก็อาศัยความเคยชินด้วยก็จะทำอย่างเงี้ยซ้ำๆไปจนกว่าไล่จนถึงช่องสุดท้ายหรือเกือบสุดท้ายพอใกล้จะถึงจุดที่ควรจะต้องเพิ่มค่าน้ำหนักส่วนใหญ่แล้วผมจะมาจิ้มๆให้น้ำมันน้อยหน่อย อันนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะผสมเนื้อสีผมจะมาผสมในอีกช่องหนึ่งนะช่องนี้ผสมได้เพราะว่ายังไงมันก็เป็นสีที่เข้มที่สุดอยู่แล้วไงแล้วค่อยมาจิ้มถาดนี้อีกทีนึงยุ่งยากนะมันเป็นกรรมวิธีที่ค่อนข้างยุ่งยากแต่มันจะทำให้เข้าใจการไล่ค่าน้ำหนักได้ง่ายขึ้นพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันควรจะต้องเข้าค่าน้ำหนักที่เข้มที่สุดได้ละเนี่ยมันจะไล่แบบ smooth เลยมันจะไม่ contrast หรือว่าขัดแย้งกันมากเท่ากับรูปที่ผมแสดงตัวอย่างให้ดูไปก่อนหน้านี้ เสร็จออกมาก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ trick เล็กๆน้อยๆในการไล่แถบสีผมก็จะไล่อย่างเงี้ยโดยใช้วิธีเนี้ยไปทุกๆช่องเลยโดยช่องที่เหลืออาจจะทำคล้ายๆสีรุ้งเหมือนกับคราวที่แล้วใครเป็นมือใหม่ทำตาม trick ของผมรับรองว่าง่ายขึ้นแน่นอนและจากตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจผมก็จะเร่งเวลาเลยนะพบตรงไหนที่มันเป็นจุดน่าสนใจผมก็จะชะลอเวลามาอธิบายแล้วกันโอเคเร่ง speed ได้ อ่ะตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจอยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือสีเหลืองจะเห็นได้ว่าผมไล่สีเหลืองเนี่ยมาจนถึงครึ่งหนึ่งของแถบสีแต่ผมอะไล่มันมาจนถึงจุดที่มันเข้มที่สุดของสีเหลืองแล้วซึ่งไม่แปลกเพราะว่าในแต่ละสีมันมีค่าน้ำหนักที่เข้มที่สุดแตกต่างกันมีอยู่สีเดียวเท่านั้นอะที่มันสามารถไล่ไปจนถึงเข้มที่สุดได้นั่นก็คือสีดำสีอื่นๆเนี่ยมันมีค่าความสว่างในตัวที่ผมยกตัวอย่างสีเหลืองเพราะว่ามันมีค่าความสว่างที่เยอะที่สุดเดี๋ยวตอนช่วงท้ายคลิปผมจะแสดงภาพที่มันชัดเจนให้ดูอีกทีหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วตั้งแต่สีส้มสีแดงค่าความเข้มที่สุดของสีแดงก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้ของสีส้มก็จะอ่อนลงหน่อยแต่ตั้งแต่สีเหลืองเนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วงนี้ก็ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมันจะต้องไปเข้มที่สุดตรงนี้เลยเหรอไม่จำเป็นถ้ามันเข้มได้แค่ครึ่งเดียวก็ครึ่งเดียวที่เหลือก็ไล่ลงมาเป็นส่วนที่เข้มที่สุดของสีเหลืองได้เลยก็ไล่ให้มันค่าน้ำหนักเท่าๆกันไม่ต้องตกกระจายไปสีอื่นๆด้วยนะอย่างต่อไปก็สีฟ้านี่แหละที่น่าจะเจอคล้ายๆกับสีเหลืองเพราะว่าสีฟ้ามันก็มีค่าความสว่างในโทนของมันเองเนี่ยค่อนข้างมากเนี่ยเห็นปะคือไล่ยังไงมันก็ไม่เข้มขึ้นแล้วอะมันเข้มสุดได้เท่านี้ก็เท่านี้ไป เอาละครับทีนี้เราก็ไล่แถบสีหลักๆกันครบหมดแล้วนะก็เป็นสีรุ้งบวกกับสีน้ำตาลแล้วก็สีดำซึ่งเป็นสีโทนกลางลองเอาทริคของผมไปใช้ดูแล้วกันนะรับรองว่าการไล่ค่าแถบน้ำหนักเนี่ยง่ายขึ้นแน่นอนแล้วถ้าเกิดใครคิดว่าไล่แถบสีได้ดีแล้วเนี่ยจะลองปรับเปลี่ยนเทคนิคเป็นแบบของตัวเองดูก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วใช่ไหมทีนี้ติดค้างกันอยู่เรื่องหนึ่งว่าการไล่แถบสีของแผ่นนี้เนี่ยทำไมจุดที่มันเข้มที่สุดมันถึงไม่ใช่สีดำล่ะเออซึ่งถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยมันเป็นครบทุกสีเลยนะอย่างสีน้ำเงินเนี่ยจุดที่มันเข้มที่สุดก็ไม่ใช่สีดำนะมันเป็นแค่สีน้ำเงินเข้มเท่านั้นเองดังนั้นทุกสีเลยยกเว้นสีดำนี่แหละด้วยตัวเนื้อสีมันเองเนี่ยมันไม่สามารถไล่ไปจนถึงจุดที่เข้มที่สุดหรือว่าสีดำได้เหตุผลนั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แต่ตัวเนื้อสีแท้เพียวๆอย่างเดียวเลยเนี่ยหรือก็คือเนื้อสีที่เรากวักออกมาจากหลุมนะมันก็จะมีข้อจำกัดในค่าน้ำหนักของตัวเนื้อสีมันเองอยู่ถ้าเราลองเอาแผ่นเนี้ยไปทำเป็นภาพขาวดำดูจะเห็นได้เลยว่าหลายๆสีเนี่ยค่าน้ำหนักที่เข้มที่สุดของมันอ่ะมีค่าน้ำหนักแค่สีเทาๆเท่านั้นเองจะเป็นสีเทาอ่อนเทาเข้มก็แล้วแต่ซึ่งมันไม่สามารถไล่ไปจนถึงจุดที่มันเข้มที่สุดหรือว่าดำที่สุดได้แต่จริงๆแล้วมันสามารถทำได้นะสังเกตจากอะไร อย่างถ้าเกิดใครใช้ Photoshop เป็นเนี่ยก็คงคุ้นเคยกับเครื่องมือ Color Picker กัน มันก็จะเป็นแถบสีอย่างนี้มาให้นี่จะเห็นได้เลยว่าทุกๆสีเนี่ยมันสามารถไล่จากจุดที่มันขาวสุดไปจนถึงเข้มสุดได้เห็นปะทีนี้ต้องทำยังไงล่ะ ก็ต้องไปต่อกันในคลิปหน้ากับเรื่องการผสมสีนะครับ แน่นอนว่าคลิปหน้าเนี่ยโอ้โหยิ่งยากขึ้นไปอีก
เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้หรือยัง
เพราะการผสมสีมันก็มีเทคนิคของมันอยู่ ไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ดีๆเอาสีดำใส่เข้าไปได้เลย อย่างนั้นเละเละนะครับ อย่างนั้นมันจำเป็นจะต้องมีการเจือสีอย่างอื่นลงไปด้วย เพื่อค่อยๆเร่งความเข้มของสีนั้นๆ ขึ้นมา ดังนั้นไอ้สีที่อยู่ในถาดที่เรายังไม่ได้ใช้ใน อี พี นี้เนี่ย อี พี หน้าได้ใช้แน่นอน เพื่อมาเร่งความเข้มนั่นเอง ใครอยากรู้วิธีการผสมสีแบบ basic basic แบบไม่เละแน่นอน รอติดตามกันได้ใน อี พี หน้านะครับ และถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปของพวกเราด้วยประการทั้งปวง กด sub สิจ๊ะ กดไลค์สิจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยถ้าเกิดคลิปของพวกเรามีประโยชน์สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย